เราก็ไปว่าเอาเพราะเพราะตัวนี้ก็ราคาไม่ต่ำ เราไปว่าอ่ะได้ไปเราเราได้อยู่ประมาณถ้าเราจะขายแบบราคาธรรมดานะเราจะได้กำไร
สวัสดีครับ เชิญพบกับช่อง
สามร้อยสี่ร้อย
Mas Fc นะครับ
แล้วมันเป็นไม้ต้นใหญ่อะ
มาดูต้นไม้นะครับสวนป้ากุ้ง
ขายได้วันตัวลูกกัน ขอบคุณนะคะฝรั่งมาอุดหนุนใหม่
เนี่ย
ซื้อนมให้ลูกหรือยังคะ ซื้อแต่ต้นไม้
คนมาดูต้นไม้เยอะแยะนะครับ
เดียวกันคุณหนึ่งย่านของลูกอยู่บ้านเดียวกันบ่
อ่าป้ากุ้งมาแล้วนะป้ากุ้ง <laughs> วันนี้เยอะไหมครับป้าลูกค้า
โอ้ก็โอเคค่ะหลายรายแล้วตั้งแต่เช้ามา
มาเยอะไหมฮะ อ่า
สองสามค่ะ
ได้ของเยอะเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นจะชอบเล่นไม้โบราณ
<laughs> อ๋อครับ
แต่อาโกนิมาเขาจะเป็นไม้ที่ฮิตอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเล่นอาโกนิมาอีกกลุ่มหนึ่งป้าก็จะเล่นโปยเซียนแล้วก็
อืม ครับ อ๋อ
จะเล่นคือช่วงหลังมาฮิตบอนสีคืออะไรก็ตามที่เป็นต้นไม้เนี่ยเราโอเคเราชอบอยู่แล้ว
ครับ ครับเนี่ยครับผมแล้ว
ค่ะ อาชีพหลังเกษียณเพื่อเศรษฐกิจราคาถูกค่ะราคากันเอง
การที่หลังก็เสีย ครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยนะครับเนาะ
อ๋อค่ะยินดีค่ะ
ใคร ใครอยากจะ ได้คำปรึกษาปลูกมือใหม่นะครับติดต่อป้ากุ้งได้ อำเภอห้วยแถลงนะครับแวะมาดูกันนะครับ อืมแต่ต้อง
บอกด้วยว่าในในซอยหน้าไปรษณีย์
<laughs> ใน ในซอยหน้าไปรษณีย์นะครับ
รั้วเขียว
รั้วเขียว พวก พวกแมสพวกเอ่อเจลล้างมือมาด้วยนะครับแอลกอฮอล์
โอ้ไม่ต้องค่ะที่นี่ก็มี <laughs> ถ้าซื้อต้นไม้แถมค่ะแถม
<laughs> แวะมาดูมาชมนะครับ
อ่า
เยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ
เชิญเชิญค่ะยินดียินดีค่ะ
เนี่ย นี่ก็สวยนะครับ
นี่เป็นเพชรพันล้านค่ะ
อืม
ปีกกินนารี
เนี่ย
นี่ปีกกินนารีค่ะ โอเคมากน้องสีเข้มมากเลยค่ะสวยชัดไหมเนาะ
อืม ไม่ใช่
อ่า ปีกกินนารี
ครับ มีเยอะ
อ่าแล้วอันนี้เบบีจอมทัพเบบี
อืม ผมทับเบบี
อ่า ค่ะ
สวย
จอมทัพปีกกินนารีแล้วก็ฮองเฮาจะเป็นไม้เป็นไม้พื้นๆแต่เขาก็สวย ไม้ราคาไม่ไม่ไม่แพงอย่างที่คิดนะ
อืม นี่ครับ
เขาก็สวยค่ะ
อืม
ค่ะฮองเฮา
หลังเกษียณนะครับ
ค่ะอ่าตัวนี้ตัวนี้อ่ากุมภกันค่ะ
กลุ่มประกัน
ค่ะ
เป็นยังไงครับกลุ่มประกัน
อ่า ยักษ์ยักษ์กุมภกัน
<laughs> ไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่กลุ่ม
ไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ยักษ์กุมภกัน
<laughs> กลุ่มประกันนะครับโอเคครับสวย
ค่ะโอเคไหมน่ารักค่ะ
ดูแลดีด้วยนะครับอืม นี่แต่สวย แวะมาชมมาดูได้นะครับ
รายได้อาชีพของครอบครัวค่ะ
สุดยอดนะครับ อันนี้ถุงเงินถุงทอง
เอาเลยค่ะ
เนี่ยถุงเงินถุงทอง
อืม
อะไรเรียกไม่ถูกละหงเหิน
กินสเต็กเอาว่าโอเค โอเคแต่ว่าคิดว่าแล้วเจ๊ไอ้ตรงที่สองอยู่ไอ้ที่
หงเหินก็มีครับ หงเหินนะไม่หงเจิด ไก่ราชาวดีครับเนี่ย นี่ก็นางไหมนะครับ
ไก่ราชาวดีไก่สุดสงวนแล้วก็
ไก่สุดสงวน
ค่ะ
นี่นางไหมป้าบอกว่าเสียใจมากนอนไม่หลับสองคืนไปถอน ไปแยกต้นออก <laughs>
โอ้ยรุนแรงเจ๊
บอกแล้วอย่าไปข่มขืนมันแรงครับ <laughs>
ด้วยความใจร้อนเนาะกุ้ง
นี่ก็มี
ใช่ค่ะ ไม่ไม่อีอ้วนแต่ถ้าอีอ้วนซื่อแต่อีนี่เนี่ย
เป็นไง เจ้าของเผลอแล้วลอยกันนะวะ <coughs> นี่มีแต่สวยๆครับ
อีกก็เลยบอกว่าบ้านมีกล้องวงจรปิดแต่ให้ขโมยทุเรียนประมาณ
นี่ ต้องซื้อนะครับอย่ามาลอยเหมือนผมนะครับ อืม มีแต่สวยๆครับ
สองไหมมันเอาของกุ้งไปห้าร้อยมันก็ต้องขายได้ประมาณแปด
โอ้ งานไปรษณีย์นะครับ
ใช่ไหม
ในซอยไปรษณีย์นั่นเนี่ยซอยไปรษณีย์ห้วยแถลง
คือเราก็อยาก เราอยาก เรากระจายออกแล้วเอาของใหม่
ตรงมาทางโน้น
ของใหม่มา
ไปทางอำเภอ
แล้ว
วิ่งเข้ามาในซอยนี่ประตูสีเขียวๆเนี่ย
เราขายได้ราคา
เนี่ย
แค่
รายได้นะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย โอ้ หลายบาท
คนใจร้อน
นี่ มะละกอครับ อืม <coughs> มีตัว
ใบออกมาเป็น ลาย
มีแต่งามๆอืม
แต่ว่า
อยากได้เนาะ นะครับ อืม
เดี๋ยวทำได้แล้วนางไหมเนี่ยวันนั้น
นี่เห็นไหม มันจะเยอะๆเลย ไม้ประดับนะครับไม้ประดับก็มีโปยเซียนก็มี นี่บอนดำเมจิก นี่ล่ะเนี่ย สวยสวย โอ้เยอะเลยเห็นไหม มันจะสวยๆกลางบ้านนะครับ ปลูกง่ายเนี่ย เสน่ห์จันทร์ โกเมน ครับ รอฝากช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ Mas Fc นะครับผมจะไป Fc ที่ไหนไปติดตามใครนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Mas Fc นะครับ เดี๋ยว ข้างหน้าจะทำอะไรติดตามต่อนะครับ มี ดีๆแน่นอนครับผมขอบคุณครับ